仮にひゃっかい戦ったとしていち、にかいしか勝てないんじゃ論外だからな。
でもそれが普通でしょ。エヌジーエルでの戦いはさ。どんな敵かわからない状況で戦っても勝てるっていう強さがいるんだ。下準備が必要な勝ち方なんて意味ないよ。
何しろたったいっかげつで結果出さなきゃいけないんだぜ。
それじゃ遅いよ。
え？
いっしゅうかん、それで強くなってエヌジーエルに戻る。
สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ผมจะมาประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับว่าเกม Jump Force นะครับจะมีการแข่งขันเป็นทัวร์นาเมนต์นะครับเป็นการแข่งขันแบบออนไลน์ครับจัดโดย Wake Up dp นะครับเพื่อนๆนะครับสามารถอ่านกติกาการแข่งขันครับได้ที่เพจครับหรือว่าใต้คลิปด้านล่างนะครับ ทุกคู่ที่ลงแข่งครับจะมีการ live stream สดครับผ่านที่เพจของ Wake Up dp นะครับแน่นอนว่ามีเงินรางวัลด้วยครับสำหรับการแข่งขันครั้งนี้ครับการแข่งขันนี้นะครับผมต้องบอกก่อนเลยครับว่าจะใช้โปรแกรม Parsec ครับในการแข่งขันนะครับซึ่งจะอยู่ใน พี ซี หรือว่าคอมพิวเตอร์นะครับ เนื่องจาก Jump Force ครับไม่มีระบบคนดูครับจึงจำเป็นจะต้องใช้วิธีนี้เท่านั้นครับ เพราะว่าในต่างประเทศเนี่ยก็ใช้โปรแกรมนี้ครับในการแข่งขันเกม Jump Force ครับ ทางผู้จัดเนี่ยจึงใช้โปรแกรมนี้ครับมาใช้นั่นเองครับบอกเลยครับว่าพอได้จริงๆเนี่ยมันแทบไม่ต่างกันเลยครับกับเปิดเกมด้วยตัวเองนะครับโปรแกรม Parsec เนี่ยมันใช้ง่ายครับสำหรับใครที่สนใจครับจะลงแข่งเนี่ยผมจะสอนวิธีใช้แบบคร่าวๆนะครับเพื่อนๆครับสามารถโหลดโปรแกรม Parsec ครับได้ที่ใต้คลิปนี้ครับเมื่อลงเสร็จปุ๊บนะครับก็ทำการลงทะเบียนครับแล้วก็ยืนยันตัวเองครับในอีเมลด้วยคราวนี้เนี่ยเพื่อนๆครับที่จะลงแข่งเนี่ยก็จะสามารถใช้โปรแกรมได้ทันทีครับในขั้นตอนต่อไปเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยที่ลงแข่งครับก็ต้องเข้าไปที่ Discord ครับที่มีชื่อว่า wdp Fighting Community นะครับจากนั้นเขาก็แค่รอลิงก์ที่จะเข้าเกมครับแล้วก็เข้าไปแข่งขันได้นะครับจากใน Discord ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าโปรแกรมนี้ครับไม่ได้ส่งผลต่อคอมพิวเตอร์หรือว่าสเปคเครื่องเลยครับคอมไม่แรงครับก็สามารถเล่นได้ไม่เป็นปัญหาครับในการแข่งขันเพราะว่าโปรแกรม Parsec เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ทางผู้จัดการแข่งนะครับจะเป็น host ให้เองครับและทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะแข่งขันกันนะครับโดยหากฝ่ายใดเนี่ยมีอินเทอร์เน็ตที่ไม่ค่อยเสถียรครับจะเกิดปัญหาเฉพาะฝ่ายตัวเองครับไม่เป็นปัญหาสำหรับอีกฝ่ายนะครับการเชื่อมต่อของผู้แข่งขันเนี่ยแยกขาดออกจากกันครับทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะแข่งขันกันโดยเป็น host เนี่ยเป็นตัวกลางให้ครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจครับในการแข่งขันเกม Jump Force เนี่ยก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Wake Up dp นะครับยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ